กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ครับผมก็พาท่านผู้ชมนะครับ กลับมาพบกับเรื่องราวของวัตถุมงคลนะครับ เครื่องรางของขลังนะครับ และวันนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ ผมพานะครับท่านผู้ชมมานะครับ มาพบกับเหรียญของหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเครื่องรางของขลังนะครับ ของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ แห่งวัดบ้านไร่นะครับ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับ และวันนี้นะครับวัตถุมงคลที่ผมจะนะครับ มา เล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่แท้และก็ทันหลวงพ่อคูณนะครับ วัตถุมงคลนะครับ รุ่นนี้ก็คือนะครับ เป็นชุดนะครับ มีเหรียญผ้ายันต์นะครับ แล้วก็มีแผ่นปั๊มนะครับ ทั้ง3เนี่ยนะครับ จัดสร้างนะครับ ครบรอบอายุ 80 ปีนะครับ ของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ ถ้านะครับในผู้ที่นิยมนะครับ เล่นหากันวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับ ก็จะนิยมเรียกกันว่าเหรียญเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะท่านผู้ชมนะครับ จริงๆเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมนะครับ <laughs> เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมแต่ว่านะครับ ก็จะมีเหรียญเป็นเหลี่ยมแปดเหลี่ยมนะครับ นะฮะ นะครับเห็นไหมฮะก็มีฝั่งละ2 4 6 8นะครับ เป็นเหรียญนิยมนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ตอนนี้เริ่มนะครับ เป็นที่นิยมกันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เริ่มเป็นที่นิยมกันแล้ว เพราะว่านะครับเป็นเหรียญรุ่นที่ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ค่อยจะเหมือนวัตถุมงคลรุ่นอื่นๆนะครับ ของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ เนื่องจากว่าหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เห็นนะครับ เป็นรูปนั่งยองๆนะครับ หรือเป็นรูปครึ่งองค์นะครับส่วนใหญ่ของหลวงพ่อคูณจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์นะครับ นั่งเต็มองค์และที่สำคัญครับก็เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่นะครับ ไม่มีรุ่นไหนเหมือนนะครับท่านผู้ชมนะครับ หรือถ้ามีนะครับ ผมอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่ผมเท่าที่ผมเห็นมานะครับ รุ่นนี้จะเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะก็คือเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับท่านผู้ชมนะครับ และก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยนะครับ ยังไม่ผ่านมือใครทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่านะครับผมได้มาทั้งชุดเลยนะครับ ผมได้มาทั้งชุดก็จะมีผ้ายันนะครับ แผ่นปั๊มนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญนี้อยู่ข้างในนะครับ ผมเพิ่งแกะออกมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เพิ่งแกะออกมานะครับ เนื่องจากว่าผมดูแล้วนะครับ เป็น เป็นพระวัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อนะครับ ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ แล้วก็ สร้างในโอกาสที่ครบรอบวันเกิดของหลวงพ่อคูณปริสุทโธด้วยนะครับ ก็คือวันที่นะครับ 4 ตุลาคมนะครับ วันที่ 4 ตุลาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ และก็วัตถุมงคลชุดนี้ก็จัดสร้างขึ้นนะครับ ในโอกาสเฉลิมฉลองครบนะครับ อายุนะครับ 80 ปีนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนั่นเองนะครับ ก็คือรุ่นบำเพ็ญบุญนะครับ นั่นมันเป็นรุ่นรักชาตินะครับ แต่ว่า ด้านหลังเนี่ยจะเป็นการนะครับ ให้รายละเอียดเป็นการบำเพ็ญบุญฉลองครบรอบ 80 ปีนะครับ ที่วัดบ้านไร่นะครับอำเภอด่านขุนทดจังหวัด นครราชสีมานะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับที่เห็นมานะครับก็จะมี 2 แบบนะครับ แบบแปดเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แบบแปดเหลี่ยมหายากแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบเหรียญกลมก็มีนะครับ แบบเหรียญกลมก็มีนะครับ แต่ของผมที่ได้มานะครับ จะเป็นเซต ที่มีผ้ายันนะครับ แล้วก็มีแผ่นปั๊มนะครับ โอ้ผ้ายันก็ดูมีมนต์เสน่ห์มีมนต์ขลังนะครับผ้ายันกับเหรียญนะครับ จะเป็นรูปนั่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็แผ่นปั๊มด้านหลังเนี่ยครับ ก็จะเป็นรูปนั่งเหมือนกับผ้ายันเลยนะครับ แต่แผ่นปั๊มนะท่านผู้ชมนะครับ แผ่นปั๊มเนี่ยนะครับ ดูเหมือนจะมีวัตถุประสงค์ในการที่จะนะครับ นำไปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า ไปหล่อเป็นรูปเหมือนองค์ไหนนะครับ ซึ่งนะครับ รูปหล่อองค์ใหญ่ที่สุดในโลกของหลวงพ่อคูณเนี่ยจะอยู่ที่ อำเภอวังน้ำเขียวนะครับ แถวๆบริเวณถนนหมายเลข304นะครับ ก็จะมีรูปหล่อไม่แน่ใจว่า มวลชนวนสารชุดนี้จะเกี่ยวข้องกันไหมนะครับ <laughs> นะครับ แต่สิ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่สวยนะครับ มีเอกลักษณ์นะครับ เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมที่สวยมาก และนะครับแท้ทันหลวงพ่อคูณยังอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์มากๆเลยท่านผู้ชมนะครับเราจะดูที่รายละเอียดของเหรียญกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ยครับยังอยู่ในสภาพที่โอ้โหสวยมากนะครับ ด้านล่างก็จะนะครับ เป็น พระราชวิทยาคมนะครับวงเล็บหลวงพ่อคูณนะครับรักชาตินะครับ ก็คือรุ่นรักชาติด้านบนก็จะเป็นอักขระนะครับมะอะมะอุอะนะครับผมมะอุอะนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ อย่างที่ได้แจ้งท่านผู้ชมไปก็คือนะครับ บำเพ็ญบุญนะครับ ฉลองครบรอบ ฉลองอายุครบ 80 ปีนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น วันที่วันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อนะครับ 4 ตุลาคม 2500 นะครับ 46 นะครับ ปีสร้างในปี 2546 นะครับ ที่วัดบ้านไร่นะครับ แล้วก็จะมียันดวงนะครับ ซึ่งจะเป็นยันเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ นะครับผม สวยนะครับเหรียญนี้สวยนะครับ แล้วก็แท้ทันแล้วก็ ดู รูปเหมือนนะครับ ดูรูปเหมือนยั่งของหลวงพ่อเนี่ย จะเป็นเหมือน ทำได้สวยนะครับทำได้สวยทำได้เหมือนมากๆนะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยแล้วก็เหมือนนะครับ น่าทำเลี่ยมแล้วก็เป็นวัตถุมงคลประจำตัวนะครับ สวยมากนะครับ นี่สุภาพสวยไม่เคยผ่านมือใครเลยนะครับ นี่ผมเพิ่งหยิบออกมาจากซองเลยนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ ส่วนนะครับผ้ายันเนี่ยก็สามารถเป็นผ้ายันนะครับ ไว้ที่บ้านได้นะครับ ไว้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่รถไว้ที่บ้านก็ได้นะครับ ติดไว้ที่ผนังไว้กราบไหว้บูชาได้นะครับ ส่วนแผ่นปั๊มเนี่ยนะครับ จริงๆก็ วัตถุประสงค์ที่เขาอาจจะเอาไปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อคูณครับ แต่ว่าตอนนี้น่าจะผ่านพิธีกรรมตรงนั้นไปแล้วนะครับ ในความคิดส่วนตัวเนี่ยผมว่าถ้าเกิดเรานะครับ ศรัทธาหลวงพ่อนะครับ เรามาทำเป็นตะกรุดก็ได้นะครับ ข้างล่างอาจจะทำเป็นชื่อเราก็ได้นะครับ ก็สลักเป็นชื่อเรานะครับ วันเดือนปีเกิดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ เอาเป็น ตะกรุดนะครับ ตะกรุดดวงของเราไปเลยก็ได้นะครับซึ่งมีหลวงพ่อคูณนะครับ เป็น พระบุรพาจารย์ที่เราเคารพศรัทธานะครับ ก็ถือว่าเป็น วัตถุมงคลประจำตัวของเราได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ เหรียญสวยนะท่านผู้ชมนะครับ จริงๆผมแกะมานะครับ <laughs> แกะกล่องมาผมเห็น วัตถุมงคลชุดนี้นะครับของหลวงพ่อคูณก็โอ้โหดูดีดูสวยมีเสน่ห์นะครับ ก็เลยนำมารีวิวให้กับท่านผู้ชมนะครับได้รับชมแล้วก็ได้รู้จักกันนะครับ ผมว่าน่าเก็บน่าสะสมนะครับ ผมว่าไม่แน่ต่อไปเนี่ยนะครับ รุ่นนี้อาจจะมีราคาแพงเพราะว่านะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีความแตกต่างก็คือเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ นี่เหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ แล้วก็รูปเหมือนก็จะเป็นรูปเหมือนที่ ค่อนข้างเหมือนรูปจริงของหลวงพ่อคูณเลยนะครับนั่งขัดสมาธินะครับ ดูมีมนต์ขลังดูมีมนต์เสน่ห์นะครับ นะครับ สวยจริง ๆนะครับ ผมว่านะครับ น่าเก็บน่าสะสม แล้วก็น่าเก็บมาเป็นวัตถุมงคลประจำตัวไว้เป็นที่พึ่งที่ระลึกนะครับ ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราได้นะครับ หลวงพ่อคูณเนี่ย ถ้ามีหลวงพ่อคูณประจำตัววัตถุมงคลศรัทธาหลวงพ่อคูณเนี่ยนะครับ ก็นะครับจะมีความเชื่อว่า บารมีของหลวงพ่อคูณจะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเรานะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ นะครับ โอ้โหเหรียญดีนะครับ เนื้อนะครับมันจะเป็นเนื้อนวะนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เท่าที่เห็นออกมาก็จะมีหลายเนื้อนะครับ มีทองแดงรมดำนะครับ มีทองเหลืองทองฝาบาทต่างๆนะครับ ทองแดงผิวไฟนะครับก็มีนะครับ แต่ของผมนี่น่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับ ก็สวยดีนะครับ เนื้อสภาพสวยๆแบบนี้น่าไปเลี่ยมสวยๆนะครับ แขวนคอนะครับ ผมก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณที่น่าเก็บสะสมนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่แท้ทันหลวงพ่อนะครับ ยังอยู่ในช่วงที่หลวงพ่อน่าจะนะครับยังมีสุขภาพที่ยังดีอยู่นะครับ ในช่วงประมาณปี 2546 นะครับ สุขภาพท่านยังดีอยู่ตอนที่ยังอายุ 80 ปียังถือว่านะครับยังเดินยังอะไรได้อยู่นะครับ 80 ปีนะครับ นะครับ โอ้ เหรียญดีเหรียญสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็นะครับแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะครับถ้าท่านไหนมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับ สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังทุกข้อเสนอแนะนะครับ และนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องฝากคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ